สวัสดีครับ ผมอาจารย์อารามเรืองฤทธิ์ประธานและผู้อำนวยการสถาบันพระแท้สมเด็จโตประเทศไทย TSTi ผมอยากจะเรียนเชิญท่านมาประกวดพระเครื่องโดยทางสถาบัน ซึ่งตัวผมเองผู้จัดงานขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ในงานรับพระสมเด็จ พระกุ เนื้อดินชินผง พระหลวงพ่อทวด หลวงพ่อเงิน พระเหรียญคณาจารย์ต่างๆ พระปิดตา ยุคเก่านะครับ และหลวงปู่ทิม เครื่องรางของขลัง ถ้าท่านมีพระนำมาส่งได้เลยนะครับ ถึงจะไม่มีในรายการเรา เราก็ยินดีที่จะรับพระท่านได้ โดยเรานำเครื่องมือจากสถาบันไปตั้งตรวจสอบ เมื่อพระท่านผ่านการตรวจสอบแล้วก็ส่งคณะกรรมการได้ เรามีถ้วยรางวัลมากมาย ใครส่งพระเกิน 15 องค์ ได้หนังสือหลวงพ่อเงิน 1 เล่ม ในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 เรียนเชิญท่านนะครับ สวัสดีครับ